เลือกอาหารที่เหมาะกับโรคเบาหวานเลือกอย่างไร พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ อาหารที่เหมาะกับโรคเบาหวาน จะต้องเลือกอาหารที่มีน้ำตาลต่ำและใยอาหารสูง อาหารที่มีน้ำตาลต่ำเราต้องดูค่าดัชนีน้ำตาล ค่าดัชนีน้ำตาลเป็นค่าที่บอกให้ทราบว่าอาหารที่เรากินเข้าไป สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในเลือดได้รวดเร็วเพียงใด มีค่าระหว่าง 1 ถึง 100 ค่ะ ถ้าเป็นอาหารที่เป็นโซนเขียว โซนสีเขียวคือมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำและมีใยอาหารสูง ก็ได้แก่พวกผักใบเขียว ถั่วเมล็ดแห้ง นมรสจืด แอปเปิ้ล ส่วนอาหารโซนสีส้ม ควรบริโภคอย่างจำกัดค่ะ มีค่าดัชนีน้ำตาลปานกลาง ได้แก่ฟักทอง เผือก มัน ข้าวโพด ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ผลไม้รสหวานน้อย ส่วนอาหารโซนสีแดง เรียกว่าหลีกเลี่ยงการบริโภคเลยค่ะ เพราะมีค่าดัชนีน้ำตาลสูงและมีใยอาหารต่ำ ก็ได้แก่พวกข้าวเหนียว มันฝรั่ง โดนัท น้ำตาล น้ำผึ้ง เป็นต้น คนที่เป็นโรคเบาหวาน การเลือกรับประทานอาหารสำคัญมากๆนะคะ และถ้ามีปัญหาในเรื่องการรับประทานอาหาร พี่ปลาก็มีตัวช่วยค่ะ สารอาหารที่สำคัญ คอยติดตามพี่ปลาเลยนะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ